ตอนนี้นะคะเราก็อยู่โรงเรียนอนุบาลวัดชัยชนะชุมชนนะคะ ก็จะเป็นการสังเกตการณ์สอน2 สัปดาห์ ก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของการเข้าแถวหน้าเสาธงนะคะยามเช้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิจกรรมยามเช้าหน้าเสาธงมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะเขาก็มีรายการธนาคารของ โรงเรียนซึ่งเป็นธนาคารขยะนะคะ เป็นการฝากสิ่งของให้แก่ทางโรงเรียนได้เอาไปใช้ประโยชน์นะคะจะเห็นว่าตลอดทางก็จะมีขยะอยู่ตามทางตลอดนะคะ ครับ หนูได้ทำตามที่ครูบอกไหม หนูมัวจะเปิดอย่างอื่นเล่นน่ะ
เปิดเล่นนั่นแหละอยากเล่น
นี่คือภาพบรรยากาศยามเย็นนะคะ ช่วงเวลา 13:30 น.ผู้ปกครองจะเดินทางมารับนักเรียนและสภาพวันนี้นะคะฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ทำให้บริเวณโรงเรียนมีน้ำท่วมเจอนองไปหมด อย่างกับน้ำแม่น้ำแควล้นท่วมเลยนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของหน้าฝนผู้ปกครองบางส่วนก็จะมารอรับนักเรียนอยู่ด้านนอกอย่างที่เห็นนะคะ แล้วนะบางส่วนของพื้นที่ของโรงเรียนก็มีสภาพที่ท่วมบ้างและไม่ท่วมแต่ก็โดยทั่วไปก็สภาพโรงเรียน พื้นเฉอะแฉะแล้วก็บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักเด็กๆก็เหมือนจะสนุกกับการเล่นน้ำมากกว่าที่กลัวฝนนะคะ ค่ะ